อ่ะก็สวัสดีทุกคนนะครับ อ่ะ ผมนะครับ อาจารย์ Narongsuk Boonsri นะครับ วันนี้ก็จะมา สอนเพิ่มเติมในเนื้อหาของการหาลิมิตของฟังก์ชัน อ่ะ โดย ในที่ในวันนี้นะครับเราจะใช้ กฎโลปิตาลนะครับ ในการหาลิมิตของฟังก์ชันที่อยู่ในรูปแบบศูนย์ส่วนศูนย์นะ อ่ะศูนย์ส่วนศูนย์นะครับ อ่ะซึ่งก่อนหน้านี้ที่อาจารย์สอนไปรูปแบบที่เป็นศูนย์ส่วนศูนย์เนี่ย เราก็ใช้เทคนิคเรื่องการแยกตัวประกอบบ้าง การแทนค่าธรรมดาบ้างก็มี แล้วก็การคูณด้วยคอนจูเกตจัดรูป อ่ะแล้วก็ ค่อยแทนค่าออกมาก็จะได้คำตอบ อ่ะทีนี้มันก็มีบางฟังก์ชันที่เราไม่สามารถที่จะใช้วิธีนั้นได้ ก็คือไม่สามารถแยกตัวประกอบได้คูณด้วยคอนจูเกตอะไรก็ไม่ได้ อ่ะแสดงว่าเทคนิคเหล่านั้น มันใช้ไม่ได้กับบางฟังก์ชัน ดังนั้นวันนี้ จะมาพาใช้กฎโลปิตาล นะครับ ในการหาลิมิตของฟังก์ชันที่อยู่ในรูปแบบไม่กำหนดศูนย์ส่วนศูนย์นะครับ อ่ะยกตัวอย่างเช่น ฟังก์ชันเหล่านี้อ่ะ ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามอันนี้อ่ะ เรา อ่าไม่สามารถที่จะแยกตัวประกอบของฟังก์ชันได้ เราจะใช้กฎโลปิตาลนะครับ อ่ะเรามาดูทฤษฎีบทของโลปิตาล อ่ะ เราจะใช้ทฤษฎีบทนี้มา หาลิมิตของฟังก์ชันได้ยังไง เรามาดูนะครับทฤษฎีบทนี้ว่ายังไงบ้าง อ่ะเอาเนื้อหาที่เราจะไปใช้เลยเนาะอ่ะเขาบอกว่า ถ้าลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เนี่ยเมื่อ x เข้าใกล้ a มันเป็นศูนย์ แล้วก็ลิมิตของ gx x เข้าใกล้ a เป็นศูนย์เท่ากัน อ่ะแล้วก็ลิมิตของ f prime x ส่วน g prime x เนี่ยหาค่าได้ พูดง่ายๆก็คือลิมิตของอนุพันธ์อันดับหนึ่งของ f(x) อ่ะส่วนด้วยอนุพันธ์อันดับหนึ่งของ gx เนี่ยหาค่าได้ เราจะได้ว่าลิมิตของ f(x) ส่วน gx ที่มันเคยเป็นศูนย์ส่วนศูนย์ตอนนั้น หาได้จากการ อ่ะ มันจะเท่ากับ การดิฟเสร็จแล้วค่อยเอามาแทนค่าลิมิตเข้าไปนะครับ อ่ะซึ่งการดิฟ ก่อนที่เราจะหาลิมิตในที่นี้ก็คือ ฟังก์ชันเราเป็นเศษส่วนเราจะไม่ได้ดิฟผลหารแต่เราจะดิฟ ฟังก์ชันที่อยู่ข้างบนกับฟังก์ชันที่อยู่ข้างล่าง ดิฟแยกกันแล้วค่อยแทนค่าลิมิตเข้าไป อ่ะไม่ต้องไปใช้สูตรดิฟผลหารนะครับข้อนี้ อ่ะ เรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างจากสามข้อ ที่ อาจารย์ได้กล่าวถึงตอนแรก นะครับอ่ะเรามาดู ข้อที่หนึ่ง เขาให้หาอะไรเขาให้หาลิมิต เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ของ sin x ส่วนด้วย x ส่วนด้วย x ข้อนี้สังเกตว่าถ้าเราแทนค่าเข้าไปมันจะเป็นเท่าไหร่ แทนแทนค่า x เป็นศูนย์เข้าไปจะเป็น sin ศูนย์ส่วนด้วยศูนย์ซึ่ง sin ศูนย์ของเราเป็นเท่าไหร่นะ sin ศูนย์ sin ศูนย์ได้ศูนย์แล้วก็หารด้วยศูนย์เป็นศูนย์ส่วนศูนย์อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอยู่ในรูปแบบรูปแบบยังไม่กำหนดอ่ะอยู่ในรูปแบบยังไม่กำหนด ทีนี้เราจะใช้ทฤษฎีบทของโลปิตาลได้ยังไงอ่ะเราจะใช้ทฤษฎีบทของโลปิตาลได้ยังไง โลปิตาลบอกว่าอ่ะโลปิตาลบอกว่า diff fx diff gx แล้วค่อยมาหาลิมิต ดังนั้นข้อนี้อ่ะถ้าจะเขียนโดยละเอียดเนาะเราก็ต้องมองอะไรเป็น fx อ่าเราก็ต้องให้ fx เท่ากับ sin x แล้วก็ gx ของเราเท่ากับ x จะเห็นว่าลิมิตของ fx กับลิมิตของ gx ของเรามันเป็นศูนย์ดังนั้นพอเราให้ fx กับ gx มาเราก็ตามกฎของโลปิตาลเราต้องเอาไปทำอะไร เราต้องเอาไป diff ดังนั้นเราก็หาอนุพันธ์ออกมาอ่าเราได้ f prime x เป็นเท่าไหร่อ่า f prime x ของเรา diff sin x ได้เป็น cos x แล้วก็ gx ของเราเป็น x ดังนั้น g prime x ของเราก็จะเท่ากับหนึ่งอ่ะ g prime x ของเราก็จะเท่ากับหนึ่งดังนั้นกฎของโลปิตาลบอกว่ายังไงกฎของโลปิตาลบอกว่าลิมิตของ fx ส่วน gx อันแรกก็คือลิมิตของเอาตัวที่ diff แล้วอ่ะลิมิตของตัวที่ diff แล้ว ดังนั้นเราก็มาเขียนต่อไป ก็จะได้เป็นว่าลิมิตของ sin x ส่วนด้วย x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์มันเท่ากับลิมิตของ อันแรกเป็น f(x) ใช่ไหม ส่วนด้วย gx อันนี้เขียนอ้างอิงตามทฤษฎีเนาะ เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ก็จะเท่ากับลิมิตของ f prime x ส่วนด้วย g prime x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์อ่ะ f prime x เป็นอะไร g prime x เป็นอะไร เราก็แทนค่าเข้าไปสิอ่ะก็จะเท่ากับลิมิตของ cos x อ่ะเพราะ f prime x คือ cos x ส่วนด้วยลิมิตของ gx เป็นหนึ่งเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทีนี้เราก็แทนค่าเข้าไป ก็จะเป็น cos ศูนย์ส่วนด้วยหนึ่งซึ่ง cos ศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้คำตอบของมันก็คือลิมิตเป็นหนึ่งนั่นเอง สังเกตง่ายๆ ทำก็ง่ายๆ ดิฟบนดิฟล่าง ไม่ต้องไปใช้สูตรดิฟผลหาร ล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างส่วนล่างกำลังสองอันนั้นไม่ใช่ ไม่ต้องใช้สูตรนั้น ดิฟบนดิฟล่างแล้วก็หาลิมิตได้เลยผ่านไปข้อแรก ข้อแรกผ่านไปเนาะ ทีนี้ข้อที่สองเราจะหาลิมิตของก้อนนี้อ่ะเราสามารถเขียนโดยที่ไม่ต้องใช้วิธีอ่าไม่ต้องมาเขียนยาวเป็นแบบนี้ก็ได้ เราสามารถเขียนเป็นอ่าพวกเหล่านี้ได้เลยอ่ะสังเกตข้อสองเนาะข้อสองข้อสองลิมิตของ cos x ส่วนด้วยพายลบ สอง x อ่ะข้อสองลิมิตของ cos x ส่วนด้วยพายลบ สอง x เมื่อ x เข้าใกล้พายส่วนสองอ่ะ x เข้าใกล้พายส่วนสองถ้าเราลองแทนค่าเข้าไปใช่ไหมอ่าเรามาดูนะ ถ้าเราลองแทนค่าเข้าไป มันคือ cos พายส่วนสองส่วนด้วยสองลบกับสองคูณพายส่วนสองอ่ะ cos พายส่วนสองเป็นเท่าไหร่พายส่วนสองคือมุมเท่าไหร่พายส่วนสองมุมเก้าสิบองศา ดังนั้น cos พายส่วนสองเป็นศูนย์อ่ะข้างล่างสองอันนี้ตัดกันอ่ะโทษทีอ่าตรงนี้เป็นอ่ะตรงนี้ต้องเป็นพายเนาะก็เหลือเป็นพายลบพายก็จะเป็นศูนย์เช่นกัน อันนี้ก็อยู่ในรูปแบบ อยู่ในรูปแบบ ยังไม่กำหนด เช่นกัน ทีนี้เรามาดูวิธีเขียน พออยู่ในรูปแบบไม่กำหนดศูนย์ส่วนศูนย์ของเรา เราก็ใช้กฎโลปิตาล จากกฎ ของ โลปิตาล จะได้ว่า เราก็เขียนมาเลยเป็นลิมิต ของ cos x ส่วนด้วย พายลบ สองเอ็กซ์ เมื่อ x เข้าใกล้ พายส่วนสองเนี่ย เท่ากับลิมิต อ่ะ x เข้าใกล้พายส่วนสองอ่ะโลปิตาลบอกว่า f prime x ส่วนด้วย g prime x เราก็มองก้อนนี้เป็น f อ่ะแล้วก็ก้อนข้างล่างมองเป็น g f prime คืออะไรก็คือการหาอนุพันธ์นั่นเอง g prime ก็คือการหาอนุพันธ์นั่นเอง ดังนั้น อ่ะ เราก็เขียนเศษส่วนไว้ก็คือ f prime ก็คือ d by dx ของ cos x ข้างล่างก็คือ d by dx ของ พายลบ สองเอ็กซ์ อ่ะ diff ออกมาเป็นเท่าไหร่ อ่าลิมิตยังเขียนไว้เหมือนเดิมนะ เพราะว่ายังไม่ได้แทนค่าเข้าไป ลิมิต x เข้าใกล้ พายส่วนสอง อ่ะข้างบน diff cos x ได้เป็นลบ sin x ใช่ไหม ส่วนข้างล่างอ่ะ diff พายลบ สองเอ็กซ์ เป็นเท่าไหร่ diff พายพายเป็นค่าคงที่ diff ออกมาได้ศูนย์ diff ลบ สองเอ็กซ์ เทียบกับ x ได้ สอง ทีนี้เราก็แทนค่าเข้าไป อ่ะศูนย์ไม่เขียนก็ได้นะ แทนค่าเข้าไปก็เป็นลบไซน์ พายส่วน สอง ส่วนด้วย ลบสอง อ่ะ ลบไซน์พายส่วนสองไซน์พายส่วนสองเป็นเท่าไหร่ ไซน์พายส่วนสองเป็นหนึ่ง ส่วนด้วย ลบสองหรือว่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสองนั่นเอง อันนี้ก็คือ ลิมิตที่เราต้องการหานั่นเอง สังเกตว่ามันไม่ได้ยากเลย ถ้ามันเป็นศูนย์ส่วนศูนย์เราก็สามารถ diff บน diff ล่างแล้วก็ แทนค่าลิมิตเข้าไปก็จะได้คำตอบออกมา อ่ะทีนี้เรามาดูข้อสุดท้าย อ่ะ e เขาให้หาลิมิต ของก้อนนี้ก็คือลิมิตของ e กำลัง x ลบ e กำลังอ่ะ e กำลัง x บวก e กำลังลบ x ลบสอง ส่วนด้วยหนึ่งลบ cos สอง x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ อ่ะเรามาดูโจทย์บอกว่าให้หาลิมิต ข้อสามให้หาลิมิตของ e กำลัง x บวก e กำลังลบ x ลบสองส่วนด้วยหนึ่งลบ cos สอง x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ อ่ะก็จะเป็นเช่นเดิมก็คือ เราก็ลองแทนค่าไป ถ้าใครแทนถ้าถ้าถ้าใครแทนในใจเสร็จแล้วเป็นศูนย์ส่วนศูนย์ อ่ะก็ไม่ต้องเขียนขั้นตอนนี้ก็ได้เนาะ สมมุติเราแทนค่าเข้าไปก็เป็น e กำลังศูนย์ บวก อ่ะ e กำลังลบ x ก็คือศูนย์เช่นกัน ลบกับสอง ส่วนด้วยหนึ่งลบ cos สอง x สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ ก็จะเป็นเท่าไหร่ e กำลังศูนย์ได้หนึ่งบวก e กำลังศูนย์ก็ได้หนึ่ง ลบสองส่วนด้วยหนึ่งลบ cos ศูนย์ cos ศูนย์เป็นหนึ่ง ออกมาเป็นก็เป็นศูนย์ส่วนศูนย์เช่นกันนะศูนย์ส่วนศูนย์เช่นกัน อันนี้ก็เป็นอยู่ในรูปแบบไม่กำหนดที่เรียกว่าศูนย์ส่วนศูนย์ดังนั้นเรามาลองใช้กฎโลปิตาล ก็คือ diff บน diff ล่างใช่ไหมก็จากกฎของโลปิตาล จะได้ว่าอ่ะจะได้ว่าลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ของ e กำลัง x บวก e กำลังลบ x ลบสองส่วนด้วยหนึ่งลบ cos สอง x เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้สองทีนี้เรา diff บน diff ล่างอ่ะ diff ข้างบนก็คือ d by dx ของ e กำลัง x บวก e กำลังลบ x ลบสองส่วนด้วยข้างล่างก็คือ d by dx ของหนึ่งลบ cos สอง x นั่นเองอ่ะทีนี้เรา diff ออกมา diff ออกมาเป็นเท่าไหร่อ่าลิมิตยังเขียนเหมือนเดิมอ่าโทษทีลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์นะครับ x เข้าใกล้ศูนย์อ่าลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์อ่ะ diff ออกมา diff e กำลัง x ได้อะไร diff e กำลัง x ก็ได้ e กำลัง x บวกกับ diff e กำลังลบ x ได้อะไร ก็ได้ e อ่ะ e กำลังลบ x ได้ e กำลังลบ x แล้วก็ diff ลบ x ได้ลบหนึ่งดังนั้นจะอ่ะมันก็จะเป็นลบ e กำลังลบ x ดังนั้นจากบวกก็จะกลายเป็นลบ e กำลังลบ x ส่วนด้วย diff ข้างล่าง diff หนึ่งได้อะไร diff หนึ่งได้ศูนย์ลบกับ diff cos สอง x ได้อะไร diff cos ได้ลบ sin ใช่ไหมอ่ะลบเจอลบเป็นบวก diff cos ได้ลบ sin ก็เป็นลบ sin สอง x แล้วก็ diff สอง x ก็ได้สองดังนั้นข้างล่างก็เป็นลบบวกสอง sin สอง x อ่ะใช่หรือไม่อ่ะใช่ ทีนี้เราก็แทนค่าเข้าไปอ่ะลองดูนะครับ ลองแทนค่าดู แทนค่า x เป็นศูนย์เข้าไปก็เป็น e กำลังศูนย์ลบด้วย e กำลังศูนย์อ่ะเพราะว่าลบศูนย์กับศูนย์อันเดียวกัน ส่วนด้วยอ่ะศูนย์ไม่เอาเลยนะ ทีนี้สอง sin สอง x ก็เป็นสอง sin ศูนย์ซึ่ง sin ศูนย์ก็เป็นศูนย์อีก e กำลังศูนย์ลบ e กำลังศูนย์ก็เป็นศูนย์ดังนั้นก็เป็นศูนย์ส่วนศูนย์ก็ยังอยู่ในรูปแบบอะไร ก็ยังเรียกว่า อยู่ในรูปแบบยังไม่กำหนดอ่ะสุดพอดีเนาะอยู่ในรูปแบบยังไม่กำหนดอ่ะเอ๊แล้วถ้ามันได้ศูนย์ส่วนศูนย์แบบนี้อีกอ่ะแล้วกฎโลปิตาลใช้ได้ยังไงอ่ะก็สังเกตว่ามันเป็นศูนย์ส่วนศูนย์อยู่ในรูปแบบไม่กำหนดอีกรอบ ดังนั้นเราก็ diff อีกรอบสิ diff บน diff ล่างอีกรอบอ่ะก็เลยจะเท่ากับลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์อ่า diff บนก็คือ d by dx ของ e กำลัง x ลบ e กำลังลบ x ข้างล่างก็คือ d by dx ของสอง sin สอง x อ่า diff ออกมา เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์อ่ะ diff ออกมา ข้างบน diff e กำลัง x ได้ e กำลัง x ลบกับ อ่ะ diff e กำลังลบ x ได้ลบ e กำลังลบ x ลบเจอลบเป็นบวก ก็เป็นบวก e กำลังลบ x นั่นเอง ข้างล่าง diff สอง sin สอง x ได้อะไรสองมีอยู่แล้ว diff sin สอง x ได้สอง cos สอง x ก็คูณกันเป็นสี่ cos สอง x ใช่ไหมอ่ะก็เป็นสี่ cos สอง x ทีนี้แทนค่าเข้าไป ก็เป็น e กำลังศูนย์บวก e กำลังลบศูนย์ก็คือศูนย์ส่วนด้วยสี่ cos สองคูณศูนย์เป็น cos ศูนย์ซึ่ง cos ศูนย์เป็นเท่าไหร่ cos ศูนย์เป็นหนึ่ง e กำลังศูนย์ก็ได้หนึ่งก็จะเป็นหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสี่คูณหนึ่งก็จะเท่ากับสองส่วนสี่หรือเท่ากับหนึ่งส่วนสองนั่นเองอ่ะนี่ก็คือคำตอบของเราก็คือหนึ่งส่วนสองดังนั้นจะเห็นว่ากฎโลปิตาลก็คือเวลาเราเห็นอ่าเวลาเราหาลิมิตที่เป็นศูนย์ส่วนศูนย์เราสามารถหาโดยการ diff ตัวข้างบน แล้วก็ diff ตัวข้างล่างแยกกัน แล้วค่อยแทนค่าหาลิมิตออกมา ถ้าลิมิตที่หาได้มันยังเป็นศูนย์ส่วนศูนย์อยู่ เราก็ diff ต่อไปเหมือนเดิม แล้วก็แทนค่าออกมานะครับ ก็จะได้คำตอบของลิมิตอ่าลิมิตที่เราต้องการหานะครับอ่ะก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ที่จะศึกษาเพิ่มเติมนะครับอ่ะพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ